อืมแล้วว่าแต่แป้งจะกลับวันนี้เลยปะ
อันที่จริงเราก็จะกลับวันนี้แหละ แต่ว่าเรามาหานายก่อน
แล้วเราจะมีโอกาสได้เจอกันอีกไหมอ่ะ
ก็คงมีแหละนะ แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่
อืมงั้นเราขอ เฟซบุ๊ก แป้งไว้ได้ไหมอ่ะ
อืม
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวก่อนนาย
ครับ
เราชื่อแป้งนะ
แบงค์ครับ
คือเรามาจากมหาลัยอื่นน่ะ อาจารย์ให้เรามาสำรวจสถานที่เล่นกีฬาของมหาลัยนี้ แล้วเราก็เห็นว่านาย
เออเออไปแล้วไปแล้ว
มะนาวเย็นได้แล้วค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ยแป้ง
เฮ้ยอาร์ตแกมาได้ไงอ่ะ
เราก็มาเลสาวแถวนี้แหละ
จริงอ่ะ
ไม่ใช่ เราก็มาทำงานสิ
ทำงานอะไร
พอดีว่าเรามาเก็บข้อมูลอ่าสถานที่เล่นกีฬาของมหาวิทยาลัยแห่งนี้อ่ะ
อ๋อเอ้ยเราก็ทำเหมือนกันนะ เอางี้ไหม
อ๋อใช่เหรอ
ใช่ใช่คือเราอ่ะ ช่วยกันช่วยกันหาข้อมูลแล้วก็เอาข้อมูลอ่ะมาแชร์กันคนละครึ่งดีปะ
เออ ก็ดีนะ ได้สิ
โอเคโอเคเจอกัน
โอเคโอเค โอเค อืมแป้งเก็บข้อมูลไปถึงไหนแล้วล่ะ
ยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะ มหาลัยก็กว้างหาอะไรก็ไม่เจอ
เราก็เหมือนกันเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าจะไปหาข้อมูลได้ที่ไหนอ่ะ
เออแกเราขอไปซื้อน้ำก่อนนะ
เฮ้ยแป้งแป้ง ขอบคุณนะครับ แบงค์ครับ เฮ้ยแป้งเมื่อวานโทษทีนะที่เรารีบไปก่อน
เออใครอ่ะหน้าไม่คุ้นเลยเพื่อนใหม่เหรอ
ใช่เจอกันที่สนามฟุตบอลเมื่อวานเนี้ย
เราชื่อแป้งนะมาจากมหาลัยอื่น
อ๋อเราปูนะเป็นเพื่อนในคณะแบงค์นั่งตรงไหนอ่ะเราขอนั่งด้วยได้ไหม
ได้ได้เขามากับเพื่อนไปด้วยกันค่ะ เอออาร์ตเนี่ยเราจะแนะนำเนี่ยแบงค์นะ แล้วก็เพื่อนแบงค์ชื่อปู
อืมแป้ง รู้จักเขาได้ยังไงเนี่ย
เออแป้งเมื่อวานนี้ที่เราเจอกันที่สนามฟุตบอลนะแป้งมีอะไรจะคุยกับเรานะ
ก็มีนะก็คือว่าอาจารย์อะให้เรามาสำรวจสถานที่เล่นกีฬาของมหาลัยนี้แล้วก็แบบเราก็เดินหาจนทั่วแล้วมันก็กว้างมากเพื่อนที่นี่เราก็ไม่มี พอดีเราเห็นนายอะเล่นกีฬาอยู่ก็เลยอยากจะขอให้นายพาไปดูได้ไหม
เออ
ได้ดิ เรากับแบงค์ว่างพอดีและอีกอย่างนะแบงค์น่ะชอบเล่นกีฬามากๆเลยไปเหยียบทุกสนามเลยก็ว่าได้
งั้นดีเลยเราทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้พอดีเราได้แบ่งงานกับแป้งกันทำคนละครึ่งเดี๋ยวให้พวกเธอช่วยเราหน่อยได้ไหมอ่ะ
งั้นปูไปกับอาร์ตส่วนเราไปกับแป้ง
จริงดิขอบคุณนะ
อืมแล้วมีเวลากี่วันอ่ะ
ห้าวันอะแต่ว่าวันนี้ก็ปาไปวันที่สองแล้วแหละ
อืมงั้นเริ่มพรุ่งนี้เลยไหม
นี่นายหยุดก่อน
มีอะไรแป้ง
เราแค่ให้นายพามาดูสถานที่แต่นี่อะไรแต่งชุดเต็มแถมยังต้องวิ่งอีกเหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว
เอาหน้า มาดูสถานที่ไปด้วยออกกำลังกายไปด้วยคิดซะว่ามาซึมซับบรรยากาศก็แล้วกัน
เออก็ได้ก็ได้
เอองั้นวอร์มอีกรอบนึงนะเดี๋ยวจะพาไปดูอีกที่
ฮะ วอร์ม
พร้อมพร้อมพร้อม ฮันแน่บอกแบงค์ มาใครเนี่ยวันนี้เนี่ยทำไมไม่ใช่คนเดียวกันกับวันนั้นวะ
อ๋อเพื่อนต่างมหาลัยอ่ะเขามาสำรวจสนาม พวกแกเล่นนานกัน
นานแล้ว
จะเลิกเล่นเมื่อไหร่อ่ะ
เลิกเล่นเลยไหมไปหาอ่านหนังสือกันเนาะ เธอจะเลิกเล่นแล้ว
งั้นเราขอยืมไม้แบตก่อน
จริงเหรออ่ะ
เนี่ยสนามเทนนิสนะ
โอ้โห ดูกว้างมากเลยนะ
นายเล่นไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปอุปกรณ์มาให้
โหไม่อ่ะเราเล่นไม่เป็น
แล้วอาร์ตชอบเล่นกีฬาไหมอ่ะ
ก็มีบ้าง
อ๋อชอบเล่นกีฬาอะไรอ่ะ
ก็ฟุตบอลตะกร้อหรือว่าวอลเลย์บอลกีฬาที่พวกผู้ชายเขาเล่นกันทั่วไปนั่นแหละ
งั้นเดี๋ยวเราพาไปดูสนามตะกร้อนะแล้วส่วนอื่นๆพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะพาไป
อ๋อดีเลย ปูดูนั่นสิเขาเล่นตะกร้อเก่งจังเลยเนาะ
เล่นเก่งดีพวกเนี้ยเขาไปซ้อมทุกวัน
อืมปูเราขอถามอะไรเธอบ้างสิ
ได้ดิ
ปกติแล้วปูชอบเล่นกีฬาอะไรเหรอ
ปกติเราก็เล่นวอลเลย์บอลเนี่ยได้ฉายามือตบในตำนานเลยนะ <laughs>
โหเล่นเก่งจังเลยนะเนี่ย
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกเราไม่ได้เล่นนานแล้ว
อ๋อ
งั้นวันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ
อืมได้ดิโอเคเดี๋ยวเราเดินไปส่งนะ
รอด้วย
เร็วหน่อยเร็ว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 
อ่ะแป้งน้ำเย็น
ขอบคุณค่ะ
ๆทำไมต้องเขียนโพสต์อิทแปะลงไปด้วยอ่ะ
อ๋อ เรารู้สึกว่า เวลาเปิดมาเจอ Post-it อะเรารู้สึกว่ามันเด่นดี คือแบบเราจะโน้ตหัวข้อสำคัญสำคัญลงไป เอาแบบแบบว่าเอาไว้เตือนความทรงจำอะไรเงี้ยจะได้ไม่ลืมไง
ได้ยินไหม ใจดวงนี้มันบอกว่ารักมันบอกว่ารักมันบอกทุกวันมันบอกว่าฉันมีเธอเท่านั้นแค่เธอเท่านั้นที่ในหัวใจ ได้ยินไหมเธอ
อาร์ตอาร์ต เราเอาน้ำมาให้
ขอบคุณนะปู
โหนายเล่นเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ปูก็ชมเราเกินไปนะเนี่ย
อ๋อแล้วอยากไปสนามไหนต่ออีกไหม
อ๋อพอดีว่าเราอยากไปฟิตเนสอ่ะที่นี่มีไหมอ่ะ
มีดิเดี๋ยวเราพาไปอยู่ใกล้ๆนี่เอง
อ๋องั้นดีเลยเราไปกัน โหคือใหญ่เถอะว่า เครื่องเล่นเยอะจังเลยอ่ะที่นี่อ่ะ
อืมส่วนมากมีแต่ผู้ชายเล่นนายสนใจเล่นไหมล่ะ
ผมก็สนใจนะแต่ว่าเราเหนื่อยแล้วอะเล่นบาสมาเหนื่อยๆเหงื่อก็ออกเยอะเลย พอดีว่าเราเหลือสถานที่อีกสถานที่หนึ่งอ่ะที่สุดท้ายแล้วอะ เนี่ยก็ที่สุดท้ายแล้วนะเราก็ขอบใจปูมากเลยนะที่ว่าพาเรามาสำรวจ เนี่ยที่นี่
ไม่เป็นไรช่วงนี้เราว่างๆพอดีเพิ่งสอบเสร็จดีด้วยที่ได้รู้จักเพื่อนใหม่
อ๋อเราก็ยินดีนะที่ได้รู้จักเธออะ
อันนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอลของมหาลัยเรานะ มันก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายก็จะเป็น ก็มีหลายช่วงอายุนั่นแหละ ก็จะมีทั้งเด็กผู้ใหญ่
ค่ะ
แล้วก็จะมีพวกที่มาซ้อมฟุตบอลอาจจะมีจากมหาลัยต่างๆมาแข่งบอลกันอยู่ที่นี่ด้วย
กว้างดีเนาะ
ใช่มันกว้าง
เพื่อเป็นการขอบคุณเราขอไปเลี้ยงข้าวปูสักมื้อหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ได้ดิ
งั้นเอาเป็นพรุ่งนี้นะ
โอเค
อ้าวแป้งมาได้ไงเนี่ย
เอ้า อาร์ตนี่นะ เดี๋ยวไปหาอาร์ตกันดีกว่า
ไป
อาร์ตเรียก
อ้าวแป้งมาที่นี่เหมือนกันเหรอ
ก็ใช่นะสิ อาร์ตรู้หรือเปล่าว่าเรามาครบแล้วนะ ที่นี่เป็นที่สุดท้ายด้วย
เฮ้ยจริงดิเนี่ยก็สถานที่สุดท้ายเหมือนกันเลย
นี่มันก็เย็นแล้วเราแยกย้ายกันดีกว่าไหม
งั้นแบงค์เดี๋ยวเขากลับกับอาร์ตนะ
อืม
จะได้ไปรวบรวมข้อมูลด้วย
โอเค
ค่ะ ปะกลับ
เฮ้ยปูอย่าลืมนัดนะพรุ่งนี้นะ
แป้งพรุ่งนี้เรามีเตะบอลอ่ะอย่าลืมมาเจอเราที่อัฒจันทร์นะ
โอเค
แป้งมานานยังรอนานไหม
ไม่นานเท่าไหร่หรอกรากจะงอกแล้วเนี่ย ล้อเล่นนะก็เพิ่งมาได้สักพักเองแหละ แต่เราหานายไม่เจออะนึกว่านายจะเทกันซะอีก ว่าแต่นายนัดเรามาที่นี่ทำไมอะสนามนี้นายก็พาเรามาแล้ว แล้วก็เป็นสนามที่เราเจอกันครั้งแรกด้วย
อืมก็ใช่ไง
ฮะ
เปล่าเปล่า
เออยังไงเราก็ขอบคุณแบงค์มากนะที่พาเรามาสำรวจอะถ้าไม่ได้นายก็คงแย่เลย
อืมไม่เป็นไรเรายินดีซะอีกได้เพื่อนใหม่แถมได้เพื่อนต่างมหาลัยอีกซะด้วยอืมแล้วว่าแต่แป้งจะกลับวันนี้เลยปะ
อันที่จริงเราก็จะกลับวันนี้แหละ แต่ว่าเรามาหานายก่อนอะ
แล้วเราจะมีโอกาสได้เจอกันอีกไหมอ่ะ
ก็คงมีแหละนะ แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่
อืมงั้นเราขอ เฟซบุ๊ก แป้งไว้ได้ไหมอ่ะ
อืม เราต้องไปแล้วแหละ
น้ำเย็นๆ
เราจะโน้ตหัวข้อสำคัญสำคัญลงไป เอาแบบแบบว่าเอาไว้เตือนความทรงจำอะไรเงี้ย จะได้ไม่ลืมกัน